Unbox ของตกแต่งที่สั่งจากแอป TEMU ครับ ในคลิปก่อนหน้านี้นะครับสำหรับคนที่ได้ดูครับพี่พี่ให้ทีมงานนะครับไปสั่งของจากแอป TEMU นะครับแอปจีนแอปดังที่เขาบอกว่าของถูกมากนะครับแต่ว่าไม่ค่อยตรงปกครับพี่ก็เลยให้ budget ไป หมื่น บาทนะครับให้ทีมงานไปลองสั่งซื้ออะไรมาก็ได้ครับแล้วก็เดี๋ยววันนี้ครับเราจะมา unbox กันครับอันดับแรกเลยต้องบอกว่าซื้อของได้เยอะมากจริงๆนะครับเห็นน้องๆบอกว่าสั่งของไปทั้งหมดเนี่ยสามสิบกว่าชิ้นเลยครับเดี๋ยวเรามาไล่ดูกันนะครับว่ามันคุ้มค่าสมราคาแล้วก็ตรงปกกับที่น้องๆเขาอยากได้กันหรือเปล่าไปดูกันเลยครับ
ลุย Let's go
ต้องอ่านให้ดี แล้วก็มี
นี่ห้าร้อยกว่าบาทค่ะอันนี้ฉันให้ลบสิบเลยค่ะ
ผิดที่เราอีกแล้ว
ผิดไม่หมด ไม่ยอมเราไม่ยอม
ดี ไอ วาย by Sis
ค่ะและนี่นะคะก็คือของจาก TEMU ทั้งหมดที่เราสั่งไปนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเรามีทั้งหมด สามสิบ กว่าชิ้นเลยน้องเบลแต่ว่าอันนี้นะคะเขาก็จะแพ็คมาทั้งหมด ห้า ถุงใหญ่นะคะ แล้วก็ของทุกชิ้นเนี่ยจะอยู่ในนี้นะคะ ซึ่งเราไม่รู้ว่าจะมีทุกชิ้นจริงๆหรือเปล่า เออเดี๋ยวเรามาแกะกันเลยค่ะ เราแกะก่อนขออนุญาตแกะนะคะ
อันนี้ของแถมไหม
เป็นยังไงเดี๋ยวเราไปเรียกพนักงานแต่ละคนเข้ามาเลยค่ะ อันนี้พี่เอิญค่ะ ครั้งที่แล้วพี่เอิญสั่งอะไรไปคะจำได้ไหม
สั่งตัวติดโต๊ะเป็นที่ห้อยกระเป๋าอะค่ะใช่ก็คือตัวนี้มันคือ back table hook นะคะตัวนี้ เพราะว่าตอนนี้มันประสบปัญหาก็คือ ไม่มีที่วางกระเป๋าบางคนต้องวางกับพื้นหรือต้องวางบนโต๊ะเลยนี่รู้สึกว่าถ้ามีแบบที่ห้อยกับโต๊ะเลยอะก็จะง่ายสะดวกด้วย
เดี๋ยวเราพี่เอิญแกะนะคะ กล้องกล้องกล้องแพนไปข้างหลังเราจะเห็น
ทำอะไรกันเอ่ย
อันนี้เรียวๆเลย
นึกว่าวัสดุมันจะแบบแข็งแรงกว่านี้ แต่ก็รับได้ในราคาแค่นี้
อุ้ยอันนี้สีดำ
ลุย Let's go
ครั้งที่แล้วอ้ำสั่งอะไรไปบ้าง
ชั้นสองชั้น
อะไรอ่ะ
แปลก
ใช่ยัง
ในรูปเป็นไซส์รูปเป็นไซส์แกะออกมา
อ่ะเดี๋ยวเราเขาเหมือนของของที่อัดมาแบบนุ่มอยู่อยู่แต่เราจะต้อง ค่อยๆแบบยืด ยืดเข้าไปด้วย
คือ
เดี๋ยวเราต้องดูตอนประกอบอีกที โอเคค่ะขอบคุณอ้ำค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ไหนคะกระจกกระจกเต็มตัว
กระจกใหญ่กระจกเต็มตัว
กระจกใหญ่เต็มตัวแล้วก็มีขอบ
เดี๋ยวช่วยหา
แต่ว่าจากที่เห็นวินี่หรือเปล่า
อ่ะลองแกะ
ของดิฉันนะคะเป็นเบาะนั่งค่ะ แล้วก็ที่ใส่ขนมนะคะมีสองอย่างดิฉันสั่งสองอย่าง
วิดูดีเวอร์วิมีที่ปั๊มลมด้วยอ่ะ
กระเป๋าแดงดิฉัน
เฮ้ยนี่ไง
อ้าวกระจกไหนกระจก กระจกใช่ป่ะนี่ใช่ที่สั่งอะไร
ทำไมเรารู้สึกว่าคู่นี้เขาของพี่เอเชียอีกอย่าง
ชั้นวาง
ชั้นวางของอ่าในระหว่างที่เขาเป่าอันนั้นกันอยู่เดี๋ยวเรามา unbox อันนี้ อันนี้คือของเอเชียนะ
ใช่พี่เอเชียเขาสั่งได้หลายอย่าง
สี่ชั้นทุกคน ก็ไปซื้อกระจก เราต้องแก้ปัญหาโดยการไปซื้อกระจกแยก
เงิน
ต้องอ่านให้ดี
ดิฉันรีบ วันนั้นคุณคุณก็เห็น คุณก็ไม่บอกล่ะคุณฉันก็หันให้คุณดู คุณก็ไม่พูดว่ามันไม่ลงกระจก
ค่ะ กระจกคือสิ่งสำคัญเวลาทุกคนจะออกไปข้างนอกนะคะ เราจะต้องเช็คตัวเองก่อนว่าเพียบพร้อมแล้วหรือยัง
ก็ถือว่าสวยดีนะคะวิววันนี้ อันนี้นะคะชั้นสีดำของเอเชีย อันนี้เรารู้สึกว่าก็ตรงปกอยู่นะ
อันนี้คือเป็นชั้นวางขนมของพวกเราค่ะ
เฮ้ยนี่ไงเราก็ได้ของตกแต่งชั้นวาง
ลำไส้ใหญ่ มาช่วยไหม
ค่ะแต่ว่าประเมินอันนี้ก่อนว่าคิดว่าตรงปกไหมเต็มสิบให้เท่าไหร่
ให้สองค่ะ อันนี้ฉันให้ลบสิบเลยค่ะ
ทำไมอ่ะมันก็ต้องปกนะแต่แค่ต้องเป่าเอง
ลบสิบคือแรงทั้งหมดหายไปแล้ว อันนี้ให้สองเพราะว่ากองแกงอ่ะมันแอบกองแกงอ่ะทุกคน
ราคาเท่าไหร่
ก็สองร้อยกว่าบาท
แล้วก็
นี่ห้าร้อยกว่าบาทค่ะได้แค่นี้ค่ะพอเห็นว่าห้าร้อยเราก็คิดว่าเออน่าจะได้ได้กระจกแน่ๆเห็นว่าห้าร้อยผ้านี้ห้าร้อยกว่าบาทค่ะไม่ได้กระจกอ่านให้ดีค่ะเขาเขียนมุมขวาบนตัวเล็กๆไม่รวมกระจกผิดเองค่ะขอโทษค่ะ
เริ่มจากอ่าเริ่มจากนี้ก่อนชิ้นแรกสั่งมาทั้งหมดสามชิ้น
อ๋อ
กล่องใส่ทิชชู่แล้วก็วางของได้น้องมีขาด้วยผ้าห่มลายผักกาดค่ะ อันนี้เห็นปุ๊บแล้วแบบต้องมีเลย ซื้อให้พี่ปี้ค่ะ คนที่จะเข้ามาคุยด้วยรู้ว่าตอนนี้เราเหลือแบตเตอรี่
เท่าไหร่
ใช่ติดตรงเสื้อพี่ปี้จะได้เลื่อนว่าอ๋อแบตเต็ม
แต่ต้องเป็นพี่ปี้เลื่อนเอง
ใช่พี่ปี้ใส่เองแล้วก็เลื่อนเอง
เขาเรียกว่าไงเป็นเข็มกลัดรูปแบบโอ้ยวันนี้พลังงานหมดแล้วพลังงานชีวิตหมดแล้ว นี่เลย เหมือนมันมีจุกเหมือนจุกตุ้มหูแป้นแป้นตุ้มหูชิ้นนี้คือคาดหวังมากเพราะว่าชอบมานานแล้ว เป็นผ้าห่มเรามาดูไปพร้อมกัน
เหมือนตอนนั้นเราสั่งเท่าขนาดตัวเพราะว่าในภาพคือเขาห่มได้หมด
ใช่ผืนใหญ่ผืนใหญ่แต่ดู
เขาอาจจะ
เล็ก
เขาอาจจะซ่อนรูป
อ่าเฮ้ยมีมีมีหวังอยู่ได้ได้อยู่แบบแต่อาจจะต้องเป็นแบบคนตัวเล็กนิดนึง
อ๋อ
คือในรูปตัวอย่างที่ไปเห็นที่ไปเห็นอ่ะมันเป็นเขาห่อตัวเด็กโอ้โหตัวอย่างที่เราเห็นอะ ห่อเป็นแบบ
อ๋อ
ใช่ห่อเป็นแบบ
แต่ว่าถ้าเราสังเกตภาพดีๆ คือเขาเป็นเด็กในรูป
อืม
ผิดที่เราอีกแล้ว
ผิดไม่หมด <laughs> เราไม่ยอม
เอ้ยมันก็ work นะสำหรับคนมีลูกนะคะ แต่ว่า
แต่เรายังไม่มี
ก็แนะนำให้เรามองภาพดีๆวันหลังเวลาเราจะสั่ง เต็มสิบให้เท่าไหร่อะ
ผักกาดก็ชอบผักกาดเอาไปเอาไปเก้าเล็กไปหน่อย
โปรเจคเตอร์ค่ะ แต่ว่าของมาดีนะคะ
เฮ้ย
เฮ้ยเป็นไงแบบลองจับลองอะไรเกรดก็ไม่แย่ป่ะ
เฮ้ยโอเคดูมีน้ำเหมือนในรูปเลย
มีรีโมทด้วย
โอ้ยรีโมทใหญ่
อันนี้เหมือนของความช่วยเหลือ
ใหญ่กว่าโปรเจคเตอร์
มีสายเชื่อมมาให้นะคะ
Temu เนี่ยค่อนข้างที่จะมีดราม่าเยอะเหมือนกันว่าของไม่ตรงปกอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ว่าก็อยู่ที่มุมมองของคนเนาะว่าสิ่งที่เราสั่งมาเนี่ยมันดีไหมแต่เขาขึ้นชื่อเรื่องแบบราคาถูกมากเลยนะ กับส่วนลดเยอะมากถ้าแบบเราลองไปโหลดแอปแล้วมา <laughs> คือเนี่ยถ้าเราโหลดแอปอะแจ้งเตือนทั้งวันเลยว่าแบบคุณมีส่วนลดคุณต้องปลูกต้นไม้คุณต้องแบบหมุนวงล้ออะไรเงี้ย
แบบกิจกรรมให้ให้เล่นเยอะมากที่จะลดราคา
ด้วยความที่เขามาจากจีนเราแนะนำว่าให้อ่านดีๆ แล้วก็มองรูปภาพดี
อ่านดีๆก่อนซื้อเลยชื่อสินค้า
ๆ เป็นข้อคิดให้กับทุกคนอุทาหรณ์
ให้คะแนนทุกอย่างภาพรวมภาพรวมให้ให้ให้แปดให้เก้าเลยทุกคน เพราะว่าความโชคดีคือเราใช้งานได้จริงทุกอันดีค่ะ
ขอไว้ที่ห้าคะแนนก่อนนะคะ
ขอไปลองใช้ก่อน
ขอไปลองใช้ก่อนถ้าใช้ได้ดีเดี๋ยวมาบอกไหม
บ๊ายบาย
ค่ะ
พยายาม
ไม่รู้บอกวิธีได้ไหมมากับอันนี้แต่อันนี้มันใช้ไม่ได้
ขอยืมเชื่อมนี่ไงมันมีโหมดมีโหมด
จะเป็นประมาณนี้
หลังต่อเสร็จ